Toyota Camry 2026 ถือเป็นหนึ่งในรถซีดานระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอย ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานสมรรถนะและความหรูหราที่เหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการรถที่ครบเครื่องในทุกมิติ Camry 2026 มาพร้อมการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่กันชนหน้า และเส้นสายตัวรถที่ดูสปอร์ตและมีพลังมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เสริมความดุดัน ผสมผสานความหรูหราและความสปอร์ตในแบบที่หลายคนคาดหวัง ห้องโดยสารภายในได้รับการออกแบบใหม่หมด เน้นความหรูหราและความสะดวกสบาย เบาะนั่งหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ แผงคอนโซลกลางใช้หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงให้ความคมชัดเต็มอรรถรส นอกจากนี้ยังมีการออกแบบพื้นที่ภายในให้กว้างขวาง ทั้งที่นั่งด้านหน้าและด้านหลัง รองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายแม้การเดินทางไกล ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Camry 2026 มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินและแบบไฮบริด เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิงดียิ่งขึ้น พร้อมแรงม้าที่ตอบสนองทันใจส่วนรุ่นไฮบริดมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ที่เน้นการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และให้สมรรถนะที่ไม่แพ้รุ่นเครื่องยนต์ปกติ การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและเงียบกว่าที่เคย ขับแล้วรู้สึกมั่นใจทั้งในเมืองและบนทางไกล Camry 2026 ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยโดยติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย และกล้องมองรอบคัน 360 องศาทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทาง อีกทั้งยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงมากขึ้น เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสารทุกคน อีกจุดเด่นของ Camry 2026 คือความเงียบในห้องโดยสารที่ถูกปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัด การเก็บเสียงจากพื้นถนนแอร์และลมภายนอกทำได้ดีมาก ช่วยให้ผู้โดยสารสัมผัสประสบการณ์การเดินทางที่หรูหราและผ่อนคลาย อีกทั้งระบบช่วงล่างยังได้รับการปรับจูนใหม่ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงการควบคุมที่มั่นคงเมื่อต้องเข้าโค้งหรือใช้ความเร็วสูง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยี Toyota Camry 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะมีการติดตั้งระบบเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนเพื่อควบคุมบางฟังก์ชันจากระยะไกล เช่นการสตาร์ทรถการควบคุมอุณหภูมิในห้องโดยสาร และการตรวจสอบสถานะของรถผ่านแอปพลิเคชัน รวมถึงระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน และพอร์ต USB-C ที่รองรับการชาร์จเร็ว Camry รุ่นใหม่นี้ยังเน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ไม่เพียงแต่รุ่นไฮบริดที่ให้การประหยัดน้ำมันสูง แต่ยังมีค่าการปล่อยมลพิษที่ต่ำลงตามมาตรฐานใหม่ นับเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ต้องการรถหรูและผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สรุปแล้ว Toyota Camry 2026 คือรถซีดานที่ผสมผสานความหรูหรา ความสปอร์ตเทคโนโลยีและความปลอดภัยไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและคนที่มองหารถคู่ใจในการเดินทางทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการขับขี่ระยะไกล Camry 2026 พร้อมมอบประสบการณ์ใหม่ที่เหนือระดับ ถ้าคุณชอบรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวสเปคฟีเจอร์หรือการทดสอบใช้งานจริงอย่าลืมกดติดตามช่อง Ck AutoReviews ช่องของเรานำเสนอข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลกอย่างครบถ้วน เข้าใจง่ายและเน้นความจริงเพื่อให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวจากเรา แล้วเจอกันในคลิปถัดไปกับ Ck AutoReviews ช่องรีวิวรถที่คุณไว้ใจได้